ดาเมจแรง สิบ อันดับดาราสาวหน้าหมวย สวยแรงรับวันตรุษจีนปี หกห้า ที่น่าจับตามอง จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ อันดับ สิบ ปันปันสุทัศตา นักแสดงสาวหน้าหมวยผิวขาวออร่า ปันปันเป็นอีกหนึ่งสาวฮอต เพราะทุกครั้งที่เธอนั้นปล่อยภาพใหม่ๆทีไร ทำเอาหนุ่มๆหัวใจเต้นรัวกับความเซ็กซี่ของเธอทุกที เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งน่าจับตามองจริงๆเลยครับสาวคนนี้ อันดับ เก้า ฝนสนันทฉัตร นักแสดงสาวหน้าหมวยสวยตัวเล็กมากความสามารถ เธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ ใครที่ได้อยู่ใกล้เธอเป็นต้องหลงรักเธอด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนขี้เล่น อ้อนเก่ง และอารมณ์ดี อันดับ แปด ต้าเหนิงกัญญวี นักแสดงสาวหน้าหมวยที่มีสไตล์ความเซ็กซี่ไม่น้อย เธอเป็นที่รู้จักจากซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่น เธอเป็นสาวหมวยที่สวยมีสไตล์ ไม่ว่าจะแต่งตัวลุคไหนก็ปัง ทำเอาชาวเน็ตตะลึงกันสุดๆในลุคเซ็กซี่ของเธอ สวยจนสาวๆในวงการแห่ชมกันพรึบเลยทีเดียว อันดับ เจ็ด เซียงเซียงพรสวง นักแสดงสาวหน้าหมวยที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคน ที่แจ้งเกิดในละครเรื่องล่ากับบทบาทของน้ำผึ้ง ลูกสาวของมัทุรส ด้วยความน่ารักสดใสและมีพัฒนาการที่ไม่เบา เธอจึงถูกยกให้เป็นดาวรุ่งของช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม อันดับ หก เอวาปวรวรรณ นักแสดงสาวหน้าหมวยสุดฮอต ที่แจ้งเกิดจากซิทคอมสุดฮา หกฉากครับจาน ด้วยความน่ารักและเรียบร้อย สไตล์สาวในฝันของหนุ่มๆ จึงทำให้สาวเอวานั้นแรงติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อปี หกสี่ มาแล้ว ทำเอาเจ้าตัวนั้นยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม อันดับ ห้า จิงจิง วลิศลายู นางแบบสาวคนดังในเกาหลี ที่หันมาเอาดีด้านการร้องเพลงใน สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรี ซึ่งก็ได้รับกระแสชื่นชมอย่างล้นหลาม และด้วยความที่เป็นสาวหมวยเซ็กซี่สุดแฟชั่น จึงทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักและน่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวครับ อันดับ สี่ เจนิส เจนิตา นักแสดงสาวนางร้ายหน้าหมวย สาวหมวยหน้าใส ดีกรีดาวตั้งแต่สมัยเรียน เธอแจ้งเกิดจากผลงานละครเรื่องเมีย สองพันสิบแปด ในบทของพลอยใส คู่ปรับของกัญญา เรียกว่าเป็นนางร้ายหน้าใหม่ที่มาแรงแซงโค้งที่สุดในนาทีนี้เลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชม อันดับ สาม จูเน่เพลินพิชยา สาวหมวยหน้าใสที่เรารู้จักกันดีในนามของจูเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปไอดอล เธอมีผลงานล่าสุดอย่างครูพี่ลินในซีรีส์เรื่องฉลาดเกมโกง แต่บอกเลยว่าเธอนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากๆ มีแววโด่งดังไปอีกไกลเลยทีเดียวครับ อันดับสอง ก้อยอรัชพร นักแสดงสาวหน้าหมวยผู้มากไปด้วยความสามารถ ที่เป็นที่รู้จักในบทของเจ๊ออย ในซีรีส์เรื่องเสือชะนีเก้งเฟรชชี่ และด้วยความที่เธอนั้นน่ารักและอารมณ์ดี มีความมั่นใจในสไตล์ของสาวติส จึงทำให้เธอนั้นถูกตาต้องใจหนุ่มๆทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ อันดับหนึ่ง ตูต้นตะวัน นักแสดงสาววัยใส สาวหมวยสุดแนว ผู้รับบทกอย่า นางเอก เอฟ โฟร์ เวอร์ชั่นไทย ถือว่าเป็นนางเอกน้องใหม่ที่หลายคนนั้นจับตามอง เพราะซีรีส์เรื่องนี้รีเมคมาแล้วหลายประเทศ และกระแสตอบรับมาแรงทุกครั้ง เราต้องมาติดตามกันว่าสาวตู เธอจะถ่ายทอดบทบาทได้มากแค่ไหนนั้น เราต้องตามไปชมซีรีส์เรื่อง เอฟ โฟร์ Thailand กันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ